โอ้ สุพรรณบุรีนะฮะ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ๋ย ข้าวงามเหลืองอร่ามดังทอง ตอนนี้บ่าวโอเองอยู่ในเขตของนะฮะ จังหวัดสุพรรณบุรีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศของถนนเด้อพี่น้องนะฮะ ถนนต่างจังหวัดของประเทศไทย ตอนนี้บ่าวโอเองอยู่ในเขตของถนนนะฮะ หมายเลข 304 พี่น้องเอ๋ย 340 พี่น้อง ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในกิโลเมตรที่ 50 แล้วพี่น้องเอ๋ย ถนนที่เป็นทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทย จะมุ่งหน้าไปนะฮะ มุ่งหน้าไปกาญจนบุรีพี่น้องเอ๋ย โอ้โห ข้าวงามเหลืองดังทองพี่น้องเอ๋ย ข้าวงามเขียวขจีกะมี ว้าว สุดยอดอีหลีพี่น้อง สุดยอดถนนของประเทศไทย สุดยอดถนนต่างจังหวัดของไทย ครับ สำบายอีกเทื่อหนึ่ง สำบายดีแม่
สำบายดี
<laughs> มื้อนี้บ่าวโอเองก็ถือว่าอยู่ในทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 340 พี่น้องเอ๋ยนะฮะ สายบางบัวทอง ชัยนาทพี่น้องเอ๋ยนะฮะ หรือว่าถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะ และถนนสุพรรณบุรีนะฮะ ชัยนาทเป็นทางหลวงแผ่นดินนะฮะ สายหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีนะฮะ จังหวัดปทุมธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ และจังหวัดสุพรรณบุรี และก็จังหวัดชัยนาทนะฮะ ระยะทาง 164.21 พี่น้องเอ๋ย กิโลเมตรนะฮะ เป็นเส้นทางที่สามารถไปทางเหนือได้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ โดยจะต้องผ่านทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 32 พี่น้อง ไปตัดกับถนนหมายเลข 32 อีกเทื่อหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่ามื้อนี้บ่าวโบเองนะฮะ พาแม่นะ พาแม่มารับชมบรรยากาศของถนนต่างจังหวัดของเมืองไทย แม่ได้เห็นหรือยังถนนต่างจังหวัด
เห็นแล้ว
<laughs> ตรงไปจะมีบึงฉวากอีกเลยแม่ อีก 70 กิโลเมตรนะฮะ บ่าวโบเองก็ถือว่าเดินทางออกมาแต่เช้าๆ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศนะฮะ ตอนเดินทาง มื้อนี้พาแม่ออกมาเบิ่งทางต่างจังหวัดของประเทศไทย มื้อนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ๋ย <laughs> คันบ่ออกจากบ้านกะบ่เห็นด่านแดนไกลพี่น้องเอ๋ย คันบ่ไปหาเฮียนกะบ่มีความฮู้ นี่แหละเนาะ เพิ่นว่าบ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ย หนุ่มหน้ามนคนปากเซทุกท่านเอ๋ยนะครับ มาแล้ว มาแล้ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปหว่านพี่น้องเอ๋ย อย่าสิออกความขี้คร้านไปเฮ็ด ไปไว้ดอกเฮ็ดแนวเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย ทุกท่านเอ๋ยเนี่ย มื้อใดมื้อใดก็เดินทางเนี่ยเนาะ มื้อใดมื้อใดก็เอาแต่ถนนหนทางมาให้พี่น้องเบิ่งนะฮะ บ่าวโบเองก็สิเดินทางไปปลายทางพุ้นล่ะพี่น้องเอ๋ย เลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เก็บภาพบรรยากาศนะฮะ ถนนหนทางในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีมาฝากต้อนทุกท่าน ให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะฮะ ถึงจั่งใดก็แล้วแต่ ถนนของเมืองไทย ทุกสถานที่ทุกเส้นทางที่ได้ไป เชื่อมต่อกันไปได้เบิด เชื่อมต่อกันไปได้เบิดนะฮะ มื้อนี้บ่าวโบเองมีโอกาสได้มาสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะ และกะรับชมนะฮะ และกะมาอีกเทื่อหนึ่งบนถนนเส้นนี้ หมายเลข 340 สุพรรณบุรีนั่นเอง ด้านหน้าจะเป็นแยกเด้อพี่น้องนะแยกที่จะเลี้ยวไปอำเภอบางปลาม้านะฮะตรงไปสุพรรณบุรีบนถนนหมายเลข340นะฮะและกลับไปชัยนาทนั่นเอง บรรยากาศของถนนเมืองไทยนะฮะเป็นจังไดทุกท่านเป็นจังไดทุกท่านเนี่ยท่านผู้ชมเคยผ่านมาถนนเส้นนี้บ่ท่านใดที่เคยมานะฮะหรือว่ามีข้อมูลนะฮะหรือว่า มีสิ่งไหนที่อยากแนะนำบาวโบก็ฝากคอมเมนต์ใต้ด้านล่างวิดีโอของบาวโบเด้อพี่น้องเพื่อเป็นวิทยาทานในการรับชมนะฮะและเป็นวิทยาทานในการเรียนรู้นั่นเอง โอ้โหแม่เอ๋ยแม่เอ๋ยเป็นจังไดถนนต่างจังหวัดของเมืองไทย ดีบ่
ดีดีดีงาม กว้างขวาง
นี่ขนาดต่างจังหวัดได้แม่
โอ้ สวยงามนี่เนาะ
บาวโบเองก็ถือว่าเดินทางมาบนถนนหมายเลข340พี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนเส้นนี้ถือว่าไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข32ได้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะถนนหมายเลข32เป็นถนนที่ เชื่อมต่อกรุงเทพไปทางภาคเหนือเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าถนนหมายเลข32จะไปท้ากับถนนหมายเลข1อีกที่หนึ่งนะฮะตามไปบอกทางพี่น้องเอ๋ยกาญจนบุรีนะครับนครปฐมเนาะพี่น้องเนาะ บนถนนหมายเลข357หรือว่า357นั่นเอง บาวโบเองจะไปทาง กาญจนบุรีเด้อพี่น้องนะฮะก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศของถนนต่างจังหวัดของเมืองไทยในเขตของจังหวัดสุพรรณบุรีก็น่าที่บาวโบได้ไปถ่ายความเจริญอยู่ในกรุงเทพเมืองใหญ่พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ได้มีโอกาสมาถ่าย พื้นที่ของต่างจังหวัดเมืองไทยความเจริญก็ถือว่าครอบคลุมไปเบิดทุกๆจังหวัดพี่น้องเอ๋ยขึ้นชื่อของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวัดที่ยิ่งใหญ่วัดที่ชื่อเสียงดังไกลก็ถือว่าวัดป่าเรไรเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ด้านซ้ายจะไปกาญจนบุรีหรือว่าไปทางอำเภออู่ทองนั่นเองโอ้โหสามารถไปชมหิ่งห้อยได้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะปาดนะ เดี๋ยวบาโบจะทำการ ชิดซ้ายไปทางด้านหน้าพี่น้องนะฮะ เอาออกไปทางด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับจะไปกาญจนบุรีโอ้กาญจนบุรีพี่น้องเอ๋ย <laughs> มาแล้วพี่น้องมาแล้วจากถนนหมายเลข340จะเลี้ยวตัดไปทางถนนหมายเลข357นะฮะเพื่อจะเชื่อมต่อไปอย่าง กาญจนบุรีนั่นเองทุกท่านเอ๋ย ถือว่าบาโบเองก็เดินทางไป ต่างจังหวัดของประเทศไทยก็ถือว่าหลายๆต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศบางพื้นที่อาจจะบ่คือกันเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน จะไปทางหมายเลข375แม่นบ่พี่น้อง357 <laughs> บอกผิดบอกถูกมุกบ่เนาะมุกบ่เนาะว่าซั่นนะครับ จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้อง แม่เอ๋ยแม่เอ๋ยเจ้าเคยได้ยินบ่บางปลาม้าเคยได้ยินบ่แม่
บ่เคยได้ยิน
<laughs> อาจจะเคยเห็นในหนังในหมายถึงในหนัง
แม่นแท้
บุญชูนะแม่เพิ่นอยู่
โอ้
สุพรรณบุรีนะบางปลาม้าว่าซั่น
โอ้
ก็ นี่ล่ะ เมืองเก่าเมืองแก่ในเมืองสุพรรณนี่แม่เอ้ย ก็ถือว่าลูกก็อยากพาแม่มาเบิ่งภาพบรรยากาศของถนนต่างจังหวัดเมืองไทย อาจจะไปบ่ได้ไกลเนาะแต่ว่าก็อยู่ในเขตใกล้ๆของกรุงเทพแต่ว่ากาญจนบุรีก็ถือว่าไกลอยู่ได้แม่แต่ว่าการเดินทางก็ ใช้เวลาบ่โดนถ้าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆของเมืองไทย เบิ่งที่ได้แม่สะพาน
โอ้สะพานกว้างขวางงามดี สาธุ
ไปแล้วไปแล้วโอ้เลี้ยวไปด้านล่างเลี้ยวไปด้านล่าง นี่คือนะฮะถนนในเขตของจังหวัดสุพรรณบุรี ด้านซ้ายและด้านขวาโอ้ เป็นถนนตัดใหม่วะนะ ถนนต่างจังหวัดเด้เนี่ยเพิ่นตัดใหม่แบบอลังการเลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีนะฮะในเขตพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีบาวโบเองก็ถือว่าจะมุ่งหน้าไปกาญจนบุรีในเขตพื้นที่ของอำเภอเหล่าขวัญนั่นเอง นี่แหละพี่น้องเอ๋ยคันบ่ออกจากบ้านกะบ่เห็นด่านแดนไกลอย่างที่เพิ่นว่าอย่างที่เพิ่นว่าเนาะทุกท่านเอ๋ย มาสุพรรณบุรีแม่เจ้าเห็นหยังหลายที่สุด
โอ้เห็นแต่ตอนนั้นทุ่งไร่ทุ่งนาทางรถทาง รถทางอันนี้นี่แหละ ทุ่งนากว้างขวางดีอุ้ยเบิ่งเขาพุ่นนะ
<laughs>
สาธุ
ก็ถือว่าสุพรรณบุรีก็เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำได้ไหมเอ่ยน้ำดีของจังหวัดสุพรรณบุรีเขตนี้เพิ่นก็ทำการเฮ็ดนาเนาะเฮ็ดนาซะส่วนหลายห่าลางเทื่อน้ำก็ท่วมอยู่เด้สุพรรณบุรีนี่แม่เอ้ย ป๊าดสะพาน <laughs> สะพานข้ามแยกก็ถือว่า เจริญพี่น้องเอ้ยเจริญถนนหนทางนี่คือสะพานข้ามทางรถไฟ
โอ้
โอ้โห
โอ้ยเนาะ พิลึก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  โธ่
เอ้าสิพาแม่เบิ่งนั่นน่ะ เบิ่งที่ละแม่พุ่นน่ะโอ้โห ถนนหนทางทางซ้ายไปอำเภอสองพี่น้อง
สองละฝากข้างเนาะมีแต่ กว้างขวาง
ป๊าด ดี ดีเกินคาดพี่น้องเอ๋ยนะครับทุ่งไร่ทุ่งนาด้านซ้ายก็โอ้ออนซอน เบิ่งแล้วก็เป็นธรรมชาติเบิ่งแล้วก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนา <laughs> ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ในเขตของพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี บาวโบจะทำการเลี้ยวซ้ายไปทางถนนหมายเลข321พี่น้องเอ๋ยนครปฐมกาญจนบุรีอู่ทองเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าจะมาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข321อีกทีนึงพี่น้องเอ๋ยจากถนนหมายเลข357ถือว่าจังหวัดสุพรรณบุรีนี่ก็ถนนนั้นดีเด้ โอ้ ถนนเป็นคอนกรีตเลยไหมถนนเป็นลาดยางอย่างดี
สะดวกสบายเด้อทางนี้ กว้างขวางสะอาดสะอม ว้าโธ่ งาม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 
อ้าวมาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข321อีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เดินทางไปต่อนำบ่าวโบ้เลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยตรงไปตรงไปเนาะแม่เนาะ
อืม
เห็นหมดแล้วแม่ถนนหนทางกว้างขวางใหญ่โต ไฟแดงไฟเลี้ยวมีเบิดพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในถนนหมายเลข321คือเก่า ตอนนี้ก็ถือว่าเราเข้ามาในตัวเมืองได้ไหม
โอ
ตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเราจะเลี้ยวไปทางอำเภอเลาขวัญแม่
้ โอ้
ทางซ้ายจะไปกาญจนบุรีนครปฐม นี่คือหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสแม่เอ้ยแม่เอ้ย เราจะทำการเลี้ยวซ้ายได้ไหมไปทางอำเภอด่านช้าง เราจะไปเลาขวัญได้ไหมเอ้ย นี่คือเขตของตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี โอ้ เราจะมาเลี้ยวต่อตรงนี้ตรงถนนหมายเลข333ถนนเมืองไทยแม่เอ้ย ขนาดบ้านนอกได้นี่แม่เนี่ย ขนาดต่างจังหวัดได้นี่แม่ถนนนี่
โอ้
อีกบ่ไกลเด้แม่เอ้ยอีกประมาณ19กิโลก็จะฮอดพื้นที่ที่เราจะไปแล้วแม่
โอ้
ว้าวบนถนนหมายเลข3472ตามไปบอกทางบ้านตะลุงเหนืออำเภอเลาขวัญ โอ้ยตอนนี้เขาออกมาในเขตพื้นที่ของ สุพรรณที่เป็นรอยต่อกับ กาญจนบุรี ออกจากตัวเมืองมาโอ้แม่เอ้ยถนนดีถนนดีเหลือหลาย ถนนราดยางอย่างดีพี่น้องเอ๋ยนะครับจะไปตำบล ตะลุงเหนือพี่น้องเอ๋ยนะครับ ปาดแม่เบิ่งที่ล่ะ
โอ้โห ตาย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 จะ
แม่เอ้ยแม่เอ้ยจะเบิ่งที่ล่ะ ถนนราดยางอย่างดีได้ไหม
เออ
ออกมาจากตัวเมืองสุพรรณนี่แม่มุมนี
สุพรรณได้ไหม อื้ ม
ปาดแม่ผุนได้เห็นเขาผุนนะเขาที่เป็นหิน
ป้าถูก ดีค่ะ
โอ้
โอ้ยผู้ งาม
ติดภูเขาเลยแม่ตัวนี้
เออที่จังว่า มันเป็นผู้ยังเป็นเดินผู้ยัง
บ่ฮู้กันเด้อลูกกันได้เพราะว่า
อืม
มาในแถวนี้ก็จักสิเป็นจั่งใดออกจากสุพรรณบุรีมาแล้วก็ถือว่าตอนนี้
อันนั้นจะมา เนี่ย
เข้ามาในเขตของพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วได้แม่ตรงนี้ นี่เขตพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีแล้วได้แม่
เออ เออ
<laughs> ก็ถือว่าจะเห็นภูเขาเนี่ยเห็น
อันที่จะมา
ป่าไม้ต้นไม้เขียวงามขจีอีหลีเด้ ทุกท่านนะฮะ ว้าว
งาม จะงามอีนี่นี่ กว้างอีหลี
ก็ถือว่ากาญจนบุรีนี่เป็นป่าไม้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ไหม
เป็นดง เป็นภู โอ
ผู้คนก็มักมาเที่ยวและผู้คนจากเมืองใหญ่ๆจากกรุงเทพก็มาเที่ยวก็ถือว่า
้ แม่นนั่นติ
ใช้เวลาจากกรุงเทพมาบ่โดน
เออแล้วพ่อก็จะมาทางนี้เนาะมัน มาก็ส่วนน้อยเนาะพ่อ
ก็ถือว่านี่คือภาพบรรยากาศแหละที่ลูกอยากพาแม่มาเบิ่ง วันนี้คือต่างจังหวัดไทย เพราะว่าแล้วสิได้เห็นในกรุงเทพแล้ว ว่าต่างจังหวัดออกมาทางนี้
โอ
ทางสุพรรณทางกาญจนบุรีนี่สิเป็นจั่งใด
้
นี่คือภาพบรรยากาศนี่แม่เอ้ยภาพบรรยากาศต่างจังหวัด อยู่ในกาญจนบุรีที่แม่ได้เห็นอีกคือนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นแม่พุ่นด้านขวา
เออ โอ้
เป็นพระพุทธรูป
อืม
ด้านขวากับต้นไม้ด้านซ้ายกับต้นไม้ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์ได้ไหม
อืม
ว้าวก็ถือว่าสวยงามคนละแบบนะแม่เนาะ
แม่นแหละ
ระหว่างลาวกับบ้านเราก็สวยงามคนละแบบงามคือกัน
งามคือกัน ก็บ่ได้แตกต่างหรอกงามคือกันเส้นนี้
ฟังแล้วแม่จะเห็นงัวบ่
อ๋ออันเด้
เห็นงัวบ่
เห็นเห็นเห็น
ว้าวเห็นงัว
โอ้ สำไลไลลงทงนั่นแหละนี่
<laughs>
โอ
เห็นงัว้ อ๋อนี่แหละคือต่างจังหวัดของเมืองไทยบางคนก็ออกบอกว่าเป็นบ้านนอกว่าซั่นบ้านนอกของเมืองไทยว่าซั่น
อ่า
หรือว่าชนบทว่าซั่น
น้องน้องก็ชนบทนี่ก็ส่ำในเมืองเลยนี่
ชนในเมือง
อ้อ
บ้านเฮา
ก็แม่นแต่ว่านี่
ถนนดีเหลือหลายหยังว่า
เพราะว่าในเมืองบ้านเฮาบ่แม่น มันสะอาดดีเด้ โอ้
เอ้าไปต่อกันเลยไหม
เออ
ทางด้านซ้ายไปพนมทวนทางด้านขวาไปเลาขวัญ ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ บนทางหลวงชนบทเนาะพี่น้องเนาะ หมายเลข4065นะครับทางหลวงกาญจนบุรี โอ้โห จากจุดนี้นะแม่
อืม
อยู่ห่างจากตัวอำเภอก็ถือว่าเกือบๆ20กว่ากิโลเมตรนะ ก็ถือว่าจุดนี้เขาจะมุ่งหน้าไปทางอำเภอเหล่าขวัญ
โอ
ในเขตของจังหวัดกาญจนบุรีก็ถือว่าจะเห็นต้นไม้แล้วก็เห็นภูเขา
้ โอ้
โอ้ เอาเดินทางต่ออีกก่อน้แม่20กว่ากิโลเมตร
โอ
<laughs> ต้นตาลเห็นมาต้นตาล
โอ้เห็นดี โอ้
นึกว่าอยู่เพชรบุรีบ่แม่นได้ไหมกาญจนบุรีเด้นี่
โอ
เจอเห็นทุ่งนาวันนั้น
้ นี่
เพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดนาเลยนี่เพราะว่าอยู่ยังเป็น
โอ้
เป็นดินบ่มีปลูกต้นไม้บ่มีปลูกข้าวเลย
โอ้
ดีบ่แม่เส้นทาง
เส้นทางดีคือหยังนี่ สะดวกสบายเลย
นี่ก็คือทางที่เฮาจะไปคือบ้านหนองเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
โอ้
หนองเด็ดหรือหนองเข็ด
เอาล่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าบ่าวโบ้สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พาแม่มาเบิ่งภาพบรรยากาศของทางต่างจังหวัดเมืองไทยในเขตพื้นที่สุพรรณและกาญจนบุรีเนาะ ท่านใดที่มักคลิปบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบ้ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดี สบายดีแม่
สบายดี